ที่บ้านโชคอำนวย ตำบลวังตามัว อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ยังมีสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรมที่กำลังขออนุญาตจัดตั้งเป็นวัดป่าโชคอำนวย โดยชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาอันแรงกล้า ร่วมกันบริจาคที่ดินผืนป่าชายทุ่งจำนวน 8 ไร่เศษ เมื่อปีพุทธศักราช 2547 ปัจจุบันมีศิษย์หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย พระอาจารย์บุญเทียนญาณวโร มาจำพรรษาอยู่ และได้ร่วมกับชาวบ้านพัฒนาวัดเรื่อยมา พระอาจารย์บุญเทียนญาณวโรท่านเล่าว่า ครั้งแรกที่มาจำพรรษาช่วงวันวิสาขบูชา ได้เห็นดวงแก้วสีขาว สีเขียว และสีแดงขึ้นลงบริเวณนี้ ต่อมาได้นิมิตเห็นพระแก้วมรกตบอกว่า รอที่จะมาอยู่ด้วย 4 ปีแล้ว หลังจากนั้นท่านได้ไปตามนิมิตก็ได้พบพระแก้วมรกตจริง นับเป็นบารมีบุญ จึงได้อัญเชิญมาประดิษฐานเป็นพระประธานในศาลาแห่งนี้ เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วไปสำหรับศาลาหลังนี้มีทางขึ้น 3 ด้าน ทุกด้านเป็นบันไดพญานาคราช มีปู่ศรีสุโธเป็นพญานาคราชผู้เป็นใหญ่ ย่าศรีปทุมมานิคินีวิสุทธิเทวี เป็นมเหสีของปู่ศรีสุโธ ทรงมีพระสิริโฉมงดงาม มีฤทธิ์ทางการรบ พญาวาสุกรีนาคราชราชาแห่งงูและอสรพิษทั้งหลาย และเป็นบริวารแห่งพระศิวะเจ้า พญาสัตตนาคราชเทพเจ้าแห่งแม่น้ำโขง พญานาคดำแสนสิริจันทรานาคราช ทรงเป็นพระราชโอรสของพญาศรีสัตตนาคราช และพญาสุริยานาคานาคราช ศาลาหลังใหญ่นี้ยกพื้นสูง ภายในโอโถงกว้างขวางโล่ง อีกด้านยกพื้นเป็นอาสนะสงฆ์สำหรับสงฆ์ขึ้นนั่งเจริญพระพุทธมนต์ มุมอาสนะสงฆ์เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตที่งดงาม ถัดลงมามีรูปหล่อเหมือนหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย เกจิอาจารย์แห่งลุ่มน้ำโขง ด้านหน้าศาลามีวิหารพระศรีอริยเมตไตรหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย เป็นพระโพธิสัตว์ผู้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ 5 และองค์สุดท้ายแห่งภัทรกัปนี้ ภายในบริเวณสำนักสงฆ์ยังมีหลวงพ่อองค์ขาว ถือเป็นพระพุทธรูปคู่วัดที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองเหตุอาเพศภัยต่างๆ และที่เด่นสง่าสะดุดตาคือ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณที่มีขนาดสูงใหญ่ เป็นช้างที่มีพลังมาก ช้างเอราวัณเป็นพาหนะนำเสด็จของพระอินทร์ไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งบนสวรรค์และโลกมนุษย์ ใกล้กันนั้นยังมีรูปปั้นราชสีห์หรือสิงโต อันเป็นสัญลักษณ์สำคัญของราชตระกูลศากยวงศ์แทนความหมายของพระพุทธเจ้าในยุคนั้น เช่นเดียวกับในยุคต่อมาที่มีการสร้างรูปกงล้อธรรมจักร เป็นการสื่อถึงหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรมโชคอำนวย ตำบลวังตาหมัว อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นับเป็นสถานที่สำคัญที่จะหล่อหลอมเผยแพร่พระธรรมคำสอนให้กับพุทธศาสนิกชนได้เป็นอย่างดี สืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงปู่คำพันธ์ โฆสปัญโญ
DJ Erwin.